ตัวนี้ไหมครับ เนี่ยครับที่ ผมมีปัญหาคือไอ้ตัวกล้องบันทึกในรถนะครับ ตอนนี้คือเราใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วตากแดดรถตากแดดทุกวันข้างบนจะมีสลักอะครับ แล้วมันจะมียาง อยู่อันนึงนะครับ ที่มันเป็นเอาไว้รัดระหว่างตรงนี้ลงมาข้างล่าง2ด้านนะครับ คือมันเปื่อยแล้วมันขาดทั้งหมดแล้วนะฮะ คือทีนี้ผมปัจจุบันผมก็ใช้ยางวงหนังยางนะครับรัดไว้เห็นไหมฮะ มันซึ่ง โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้พี่ของการซื้อขายของ Shopee นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ผมมีคำถามดีคำถามเด็ดคำถามที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆมานำเสนอนะครับคำถามนั้นมีอยู่ว่าไม่นอกเรื่องกันแล้วนะครับ คำถามนั้นมีอยู่ว่า เจอปัญหาครับผมไอตัวกล้องติดหน้ารถยนต์นะครับที่ใช้สำหรับครอบกระจกมองหลังในรถยนต์นะครับใช้นานครับไอพลาสติกข้างหลังครับที่มันใช้ยางรัดระหว่างตัวกล้องกับกระจกมองหลังรถยนต์นะครับมันหลุดครับมันเสื่อมพลาสติกกรอบมันหลุดไปเลยผมก็เลยสั่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่หนีบมือถือติดกับกระจกรถยนต์มาใช้แก้ปัญหาในการที่ จะทำให้ไอ้ตัวข้างหลังมันหลุดยางรัดไม่มีปัจจุบันผมใช้ยางวงรัดไว้หนังยางนะครับรัดไว้ทั้งสองข้างซึ่งมาดูแล้วไม่ค่อยสวยผมเลยสั่งตัวนี้มาแก้ปัญหาเพื่อเพื่อนๆคนใดเจอปัญหาแบบผมนะครับว่าแล้วแกะกันเลยนะครับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะเลยว่าตัวนี้ตัวที่มีปัญหาหน้าตาเป็นยังไงช่วยแก้ปัญหาเราได้หรือไม่นะครับ ว้าวกล่องก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมเอ่ยชึ้ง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 ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็คือเนี่ยครับ เนี่ยฮะ มันหนีบกระจกมองหลังที่เราใช้อัดกล้องวิดีโอนะครับกล้องรถยนต์นะฮะแล้วก็ มันหลุดผมใช้ยางวงรัดไว้เพราะข้างหลังมันนานมากหลายปี 4-5 ปีแล้วมันกรอบครับเราก็เลยใช้ตัวนี้ไปเลยดีกว่า อาจจะแก้ปัญหาได้เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ติดตั้งจริงมันจะใช้แก้ปัญหาได้ไหมนะครับเปิดก่อนนะครับว่าออกมามีอะไรบ้างนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับกล่องนะครับ พระเอกของเราก็จะมีอยู่เท่านี้เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ ขยับลงได้ไหมเอ่ยอ๋อนี่ฮะ ตัวนี้ก็น่าจะใช้หนีบโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ส่วนตัวนี้ ปรับเคลื่อนได้โอ้โหล็อกได้ฮะ นะดูด้านมุมข้างนะครับมุมข้าง ถ้ากระจกเราหนาแค่ไหนนะครับเราใส่เข้าไปปุ๊บเราก็เลื่อนล็อกให้มันแน่น กระจกมันก็จะถูกติดกัน option ก็มีประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ขันล็อกได้ ขันให้แน่นไม่ขยับสมมติเราล็อกไว้เราไม่อยากใช้เราอยากใช้แล้วก็หมุน เอามาไว้ด้านหน้าก็สะดวกดีครับผมว่าเดี๋ยวผมไปดูการแก้ปัญหาผมว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวผมไปทำคลิปกันให้ดูเลยตัวนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดเจอปัญหาแบบผมก็เอาไปใช้ได้นะครับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะประมาณ199 บาทรวมค่าจัดส่ง ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือจะช่วยอุดหนุนของผมนะครับในคลิปผมที่ผมสรรหามาแล้วคัดสรรมาแล้วว่าร้านไหนดีร้านไหนไม่ดีนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องจะโดนโกงนะครับผมซื้อของมาขายของบ่อยเคลมแน่นอนนะครับร้านผมพยายามคัดสรรนะครับวัตถุนะครับก็เป็น ABS อย่างดีสวยงามนะครับ ก็เรื่องการโกงนี่รับรองไม่มีทางร้านผมส่งจริงขายจริงดูแลให้ไม่ดีเคลมเปลี่ยนตัวใหม่แน่นอนครับเพราะผม ดีลกับทางโรงงานหลายๆโรงงานไว้เยอะเพราะผมนำมาขายเองด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจจะช่วยอุดหนุนนะครับยินดีนะครับสั่งซื้อกันที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าติดตั้งยังไงไปดูที่รถกันเลยไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันที่รถเลยนะครับว่าติดตั้งยังไงนะครับไป สวัสดีครับแล้วผมก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับเนี่ยครับคืออุปกรณ์ที่มันมีปัญหาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับเห็นที่ ตัวนี้ไหมครับ เนี่ยครับที่ ผมมีปัญหาคือไอ้ตัวกล้องบันทึกในรถนะครับตอนนี้คือเราใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วตากแดดรถตากแดดทุกวันข้างบนจะมีสลักอะครับแล้วมันจะมียาง อยู่อันนึงนะครับ ที่มันเป็นเอาไว้รัดระหว่างตรงนี้ลงมาข้างล่าง2ด้านนะครับคือมันเปื่อยแล้วมันขาดทั้งหมดแล้วนะฮะคือทีนี้ผมปัจจุบันผมก็ใช้ยางวงเนี่ยหนังยางนะครับรัดไว้เห็นไหมฮะ มันซึ่งก็ไม่สวยดูไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยคิดว่า ก็เลยซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาแก้ปัญหา ที่ผมว่านะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่จริงๆเอาไว้ติดตั้ง กับโทรศัพท์ติดกับไอ้ตัวกระจกมองหลังฮะแต่ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีระดับปรับระดับได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ผมก็เลยจะเอามาแก้ปัญหาเจ้าไอ้ขาที่มันหายไปนะฮะ ซึ่งถ้าเราไปซื้อใหม่ตัวนี้ก็เป็นบางรุ่นก็เป็นพันบางรุ่นก็500-600รุ่นถูกๆก็300-400-500ภาพมันไม่ค่อยชัดนะตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นหลักพันนะครับก็เลยเสียดายก็เลยไปซื้อตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้มาหลักร้อยเพื่อมาเป็น option เสริมที่กล้องเราไม่เสียแต่สายมันกรอบเท่านั้นเองครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าเนาะว่าใช้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยเอายางวงออกทีหลังก็ปัจจุบันก็คือครอบมันไปก่อนแล้วค่อยปรับระดับเลื่อนเอานะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตรงเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ขาด้านนี้ครับมันสามารถยืดได้นะครับขยายออกได้ฮะ นะฮะ คู่นะครับ เนี่ยครับผมหลังจากที่เราง้างนะครับ มันก็จะมา หุ้มงับไว้ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านข้าง เห็นไหมครับ มันจะงับไว้ประมาณนี้ แล้วตัวนี้มันคือกล้องตัวนี้มันใหญ่เลยครับมันเลยกางออกมามาก ซึ่งตัวนี้ก็ไว้ใช้หนีบมือถือได้ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะเอาไอ้หนังยางหรือยางวงนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมทำอีกข้างหนึ่งก็เสร็จสมแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเข้าล็อกก็คือมันหนีบเจ้ากระจกตรงนี้โดยที่ไม่มี ยางแล้วนะครับ หนังยางต่างๆนะครับ ฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ติดกับกระจกนะครับ ปรับระดับให้แน่นก็คือกดเข้ากดออกได้นะครับแต่ตอนนี้มันกลางสุดเลยครับ เพราะว่าตัวกระจกอันหน้ามันใหญ่กว่ากระจกหลังเยอะนะฮะ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็หมุนเก็บออกไปนะครับแต่เบื้องต้นตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ หนีบโทรศัพท์ได้ด้วยฮะ ก็จะรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวดู ก็แก้ปัญหาการใช้กระจกมองหลัง ที่ ไม่ปกติได้นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้ที่ใต้เพจนะครับ หรือใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้นะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ วิธีติดตั้งก็ประมาณนี้ครับผม โอเค บ๊ายบายครับ
มั่นใจครับตัวนี้ผมใช้แล้วผมติดใจผมจึงนำเสนอแก่เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับที่กู้ IT หรือว่า KOOSUPER สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าสงสัยมีข้อสงสัยจะถามอะไรก็สอบถามกันมาที่แฟนเพจนี้เช่นเคยครับผมเช่นเดิมครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องให้ผมมีทุนทรัพย์มาใช้ซื้อของรีวิวต่างๆนะครับก็สามารถ donate กันเข้ามาหรือว่าซื้อกาแฟเลี้ยงผมที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอไปตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย